เฮ้ยรถปูนเอากูว่าเฮ้ย เอารอดิเฮ้ย
โอ้
โอ้ออกตรงนี้เลยเหรอ
อ่า
โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสัตว์ยังจะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเดี๋ยวเราจะมาพบกับผลิตภัณฑ์ Dinobox ก็เลยเอาเจ้า Dinobox เนี่ยมาทดสอบกับสิบล้อ
ครับ
เฮ้ย ว้า เดี๋ยวปิดควันครับ เฮ้ยแม่งปิดได้จริงว่ะ
เปิดแล้วนะ
อุ้ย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 ไม่ไม่รถมาเฮียไม่มึงก็ใจเย็นๆวะรถมันเร็วจังวะทำไมมันเร็วกว่ารถกูเมื่อกี้วะ
โอ้ย
โอ้ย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 เฮ้ยเสา ข้างหน้ามีด่านตรวจเยี่ยวไอ้ห่า ใจเย็นอาการนี้กูว่ามึงโดนแน่นอนกล่องกันเร่งไฟฟ้าเป็นไงบ้าง
เนี่ย
ไปครับมาดีกว่าเดิมเทียบ
ขับครับ
ราคานี่ราคาน้ำมันลมเลยนะเว้ย เฮ้ยรถปูนเอากูว่าเฮ้ย เอารอดิเฮ้ย
โอ้
โอ้ออกตรงนี้เลยเหรอ
อ่า
โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสัตว์ยังจะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ
ครับ
ความเร็วสูงสุดที่คุณเคยทำมันอยู่เท่าไหร่วะ
ความเร็วสูงสุดเคยทำในร้อยหกสิบคันนี้
ร้อยหก
ครับ
มึงวิ่งรถไปไหนวะวิ่งร้อยหกอ่ะ
ทำได้ร้อยหกสิบจริงพี่ แต่มันต้องใช้ระยะทางยาวๆหน่อย
เหรอ ยาวๆเหรอ
ครับ
กรมตำรวจทางหลวงครับคุณไปดูหน้าคนนี้ผู้ชายคนนี้ไว้ครับ นี่ครับคือไม้ฮะ เอาไว้โล่งๆไว้
ไปเลยไหม
ไม้เฮ้ยไม้ไม้มึงอย่าเทของแบบนี้ดิ ไม้
สามท่าไปที
ไม่หรอกมันไม่ข้ามแต่แป้นแรกแล้วล่ะ มึงกดอย่างนี้มึงไม่ต้องกลัวหรอกยังไงก็ไม่ข้ามสแกนเนียใส่ได้ไหมครับ
สแกนเนียได้ครับ
สแกนเนีย ใส่ได้เหมือนกันครับ
ได้นะได้นะ
ปิดควันได้ด้วยนะเออสิบล้อ
ปิดควันได้ด้วยครับ
ปิดฟันได้ไหมครับ
ทั้งหลายปิดควันได้ด้วยเรื่องของเรื่องเราทำให้เห็นแล้วนะว่าปิดควันแล้ว
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณ ซื้อไปเนี่ยอีกราคาพันกว่าบาทเนี่ย
พันกว่าบาทครับคุ้มจริงๆฮะ
แค่ปิดควันก็คุ้มแล้วว่ะเพราะเพราะไหนๆก็พี่นฤทธิ์ก็จูนอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
เออแล้วมึงไปเจอแบบอะไรนะ
ควันดำอ่ะ
ขนส่งพวกขนส่งควัน
อ่า
ขนส่งอ่ะ
ดำครับ
อ่าครับ
ไม่ได้แดกแล้วนะฮะ บอกก่อนว่าเราไม่ได้ดำนะฮะ
<laughs>
ใจเปล่า โอ้ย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 เหี้ยกระแทกสัตว์
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ย กระตุกใช้ได้หมดครับรถทุกยี่ห้อในโลกใบนี้ยกเว้นยานอวกาศเท่านั้นที่ยังไม่เคยลองนะฮะ
search เข้าไปที่ Facebook นะครับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับอ่า
อืม
ยังไงก็ฝาก
ลำลูกกาปทุมมานี่เรามาหาเรา
อ่าลำลูกการังสิตปทุมนะครับ
มาหาเขาเลยเดี๋ยว
อ่าได้นะครับมีครับมีครับ
มีรถเก๋งกระบะมีหมด
ฝากอีกร้านนะครับเป็นร้านทันวิวของพี่เอกนะครับอ่า ฝากด้วยนะครับผมเข้าไปเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับร้านนี้นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเหมือนกันนะครับผม
ฝากทำไม ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรมาเยี่ยวก็ได้
ใช่ครับเข้ามาเที่ยวเข้ามา
เออ
เอาสิบลงสิบล้อไปจอดครับหน้าลงหน้าร้านนะฮะ
เต็มเลยดอเต็ม
ครับผมจอดให้หน้าร้านแบบตอนนี้เขาทำยังยังสวยนะฮะ
ไม่ เหรอ
อ่าอีกหน่อยน่าจะเป็นหลุมแล้วพี่
มันเป็นอยู่แล้วตอนนี้เป็นทุกวันเลย ครับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับพี่นฤทธิ์ฮะขอบคุณเดียวด้วยครับ
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
พี่
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ